สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปาย สุภูสุคนครับผม สวัสดีเสาร์วันศุกร์ครับพี่น้อง วันศุกร์สุดหรรษาครับผม ได้เวลาเลิกงานแล้วครับ เมื่อคืนนี่ฝนตก ช่วงสี่ทุ่มครับพี่น้อง เลยต้องได้เอารถใหญ่มา มาเบิ่งบรรยากาศ ตอนเลิกงานครับ ทางอีถึนซีบอร์ดเฮาทางระยองเฮา กำลังจะออกจากโรงงานครับพี่น้อง กำลังเลิกงานคนกำลังเลิกงานกำลังหลายแล้วครับ กำลังแตกส่วนส่วนเลยครับเลิกงานพี่น้อง แปดโมงพอดีครับ ทำการแปดโมงทำการครับผม เช้ามากอะโอ้ก็แดดอากาศดีเถอะพี่น้องเนาะ ค่ำมากอะเอาเลยครับเรียบร้อยเลยวันนี้ ตามแผน ทั้งลมทั้งฝนมานี่ เมื่อคืนนี่ก็โอ้ อยู่ดีๆก็ตกลงมาครับ ไม่มีเข่าว่าไม่มีเข่าเลยตอนหัวค่ำมาสิตก อยู่ดีก็ตกลงมาช่วงสามทุ่มสี่ทุ่ม กำลังเสียอันนอนแสบๆพอสิตื่นสัก เด็กๆหน่อยจักหน่อยถึงมาเห็นงานครับ ก็เลยต้องได้ตื่นตื่นไว ฝนตกค่ำ ฝนตกลงมา แต่เจียมอไซค์มากกับ ไอ้ ดอกยางบดีครับผมล้อบ่ล้อบดีครับ มาพี่น้องมาเบิ่งผู้แสผู้สาวกันครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งผู้สาว ทั้งถนนทางครับเรือ บ่ทัน พาพี่น้องมาเลาะทางพี้ดีกว่า มาเลาะเส้นนี้ครับผม เดี๋ยวจั่งเข้าทางลัด โอ้บรรยากาศแจ่มใสดีขนาดเช้านี้ก็ได้ แดดอ่อนๆใส่มากก็แดดแก่ๆ วันศุกร์สุดหรรษาครับผม มื้อนี้วันเสาร์แล้วครับโอ้ย ออกกะไปกะ บ่ได้เฮ็ดหยังหรอกครับนอนอย่างเดียววันเสาร์ก็ได้ วิถีชีวิต คนโรงงานครับวิถีชีวิตพี่น้องชาวโรงงานคนต่างจังหวัดเฮามาเฮ็ดงาน ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง มาโรงงานกลับห้องกลับห้องมาโรงงานโรงงานกลับห้องอยู่นี่แหละครับ วนอยู่นี่แหละ กับข้าวกับน้ำก็ คันผู้ใดมันแหน่มีเวลาแหน่เฮ็ดกินเองครับผม คัน บ่อยากเฮ็ดก็ กับข้าวตลาดเลยพี่น้องซื้อเฮ็ดซื้อ ซื้อกับข้าวถุง แต่ช่วงนี้ก็ผมก็ ซื้อมาเฮ็ดเองครับผม เพราะว่า ต้องพาแม่บ้าน ไปหากินข้าวหาพาแม่บ้านไปยากครับผม ก็เลยหาซื้อแนวมาเฮ็ดกินเองครับ ระวังเอาจักหน่อยครับเพราะว่ารถช่วงเลิกงานนี่รถหลายครับพี่น้อง มอไซค์หลายครับ อีกจักหน่อยเดี๋ยวก็รถรับส่งเด้อครับเพราะว่าออกตามออกเป็นเวลาครับ บางโรงงานเพิ่นรถรับส่งหลายเพิ่นก็ออกตามเวลาครับ มีเวลาออก ออกพร้อมกันบ่ได้ครับเขตนี้ ติดแน่ ขนาดว่าออกคนละเวลาก็ยังติดครับ ชึบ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  ไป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  ค่อยไปค่อยมาแหล้วครับใครอยู่ถนนมันก็ บ่บ่จืดบ่แฉะมันแห้งแล้วครับ ตกมาเมื่อคืนนะครับ สี่ทุ่มกว่าๆแล้วก็เซาแล้วพี่น้อง เซาตกแล้วครับ นี่ ออก มาหน้านิคมนะครับ บรรยากาศในนิคมครับ ทางระยองเฮา ทางอีเทิร์นซีบอร์ด ทางเทือผมกับพาพี่น้องไปเบิ่งไปแล้วครับทั้งอมตะซิตี้ ทั้งอีเทิร์นสยามครับ สีสันครับยามมื้อเช้า โอ้ฝั่งนี้ตลาดกับข้าวเพิ่นยังบ่ทันได้วายอยู่ ยังขายกับข้าวอยู่ ทางเขาก็สิแคบๆจักหน่อยเพราะว่าถนนมันเป็นหลุมเป็นบ่อพี่น้อง จึ๊บจึ๊บ นี่ก็สิหลายๆอยู่ครับที่จั่งใดว่าหรือต้องคำนำมาอีกหรือจั่งใดบุ <laughs> คำมาเทลงมาอีก แต่ก็บ่ย้านดอกครับ ตกลงมาโลด วันศุกร์แล้ว พอดีมื้อแลงก็ บ่มีงานอัน สบายแน่ครับ ว้า ผู้สาวครับผู้สาวครับผู้สาว <laughs> อืมอืม ตัวหลุมเดียว โอ้เนี่ยไปไกลๆถ้าพุ่นคึมอยู่ครับหรือว่าหมอกนะเจซี่คึมๆอยู่ครับทั้งอันอมตะซิตี้ถ้าพุ่นครับ อู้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  โอ้ ผู้สาวครับ นั่งกำลังกำลังถอนโอ้โห แน่นอนโอ้ เป็นร้านเนื้อตัวนี้ พอดีเลย กับแกมไปในตัวเลยพี่น้อง ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศ เลิกงานยามเช้าๆออกกะของพี่น้องเฮาทั้งอีเทิร์นซีบอร์ดครับขวามือนี่ก็ตลาดเลยพี่น้องเลย ตลาดกับข้าวครับ สีสันยามมื้อเช้าครับ จึบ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  จังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ครับเด้อฝากกด ติดตามให้นะครับผมกด Subscribe ด้วยครับ กดเอ่อกดไลค์ให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องหนึ่งพี่น้องครับ จังไดก็ฝากด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์ให้นะครับกดไลค์น้อยหน่อยพี่น้อง <laughs> ฝากกระทืบไลค์ให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องเพื่อเป็นยังไงกับควายมันดันฟีดครับ ช่องนี้หน่อยนึงครับพี่น้องห่างเถื่อกับว่าพิษวอถือเนี่ยก็ขออนุญาตบาทคำเด้อครับเด้อ นั่นถือก็ลีนรั่วลีนไหลสมปีเออ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นไปกับแต่ละมือเนี่ยก็ได้บางมือก็เว้าเออเว้าดีในจังหน่อย ไม่มีสาระหรอกครับแต่ว่าหากส่วนพี่น้องเว้านะครับพาพี่น้องเว้าเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ทำถนนหนทางนี่นะครับ เบิ่งรถเบิ่งล่า เบิ่งการ สัญจรการใช้ชีวิตของพี่น้องชาวโรงงานเฮาครับ ว้าโค้งนี่คักขนาดครับบุ้ย จักสิกินหยังครับพี่น้องเช้านี้ก็ได้ เอาแล้วเอาแล้วเอาเอาแล้วเอาแล้วสะพานเสียเริ่มติดแล้วครับ <laughs> สิ่งนี้เจอครับผมเป็นธรรมดาปกติครับผมเพราะว่า อันนี้เดี๋ยว เขตอุตสาเขตนิคมอยู่แล้วครับ ซ้ายมือนี่กำลังกับเขาแล้วพี่น้องเลย กับเขายังมาเสาครับ เบิ่งก่อน เบิ่งแนวกินก่อนพี่น้อง <coughs> อ่ะพี่น้องครับผม เดี๋ยวมาพบมาพ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาภาพบรรยากาศยามเช้าๆมาฝากมาตอนพี่น้องครับ เดี๋ยวมาพบมาพ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ